ให้เต็มคาราเบลนะครับ
ช่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย
เรามีการรดน้ำสนามแบบ พรีเมียร์ลีก พอพักครึ่งปุ๊บจะมีสปริงเกอร์จาก พื้นสนามแล้วฉีดน้ำ แต่ของเราสุดยอดกว่าพรีเมียร์ลีกนะครับ
ตายแน่ตายกันแน่ๆ ไปเช็ค เนี่ยบอกเชิญ เอาเราชื่อไหม
ผู้ตัดสินวรวุฒิศรีมะฆะนะครับ กับคิงทูคู ของเหลือนั่นล่ะตรงนั้นนะดูแจ็ค
เยอะสัก ครับ เวลายิงประตูเวลายิงประตู
ฟุตบอล7คนในรุ่นอายุไม่เกิน17 ปีนะครับ เสื้อสีแดงนี่สิงห์สยามนะครับ ทีมสิงห์สยาม กับทีม 99 on Tour
อ๋อได้ครับหมุนตามบอลไปไหนไปนั่นโอเคครับ
ชุดสวยทั้งสองทีมนะครับ เสื้อกางเกงนี่ แต่ทีม99 on Tour นี่จะถุงเท้านี่จะ มีลาย เกือบครบทุกคนนะครับ ชุดสวยครับขอชื่นชมขอชมเชยทั้งสองทีม ก็ต้องเป็นสปอนเซอร์แล้วเนาะที่จัดหามาให้ ทีมฟุตบอลมันต้องมีทั้ง เสื้อทั้งกางเกงถุงเท้ามันเหมือนกันครับเวลาถ่ายรูปออกมาจะได้ดูสวยงาม ลูกนี้เป็นเอาไม่ได้เตะมุมแล้วครับเป็นลูกเตะ จากประตูของ ทีมสิงห์สยาม รุ่นนี้ไม่เกิน17 ปีคู่ที่3ใช่ไหมเนี่ย มีกี่ทีมก็ไม่รู้
16 ทีมครับ
ผมก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับก็ ส่งไมค์มาให้ก็ว่ากันไป
16 ทีม
ดูแค่อะไรนะ
16 ทีมครับ
16 ทีม
ครับเอา8ทีมเข้ารอบ8
อ๋อ8คู่ น้องเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเอา8คู่ ก็เข้ารอบไป8ทีมแล้วก็เข้ารอบ4ทีมเสร็จแล้วก็เหลือรอบชิง เป็นฟรีคิกของ นายที่นายออนทัวร์ ฟรีคิกทางริมเส้นด้านขวา ฟุตบอล7คนก็ ฝ่ายรับตั้งกำแพงกันก็ประมาณ 7-9 ครับเดิน 7-9 หรือ 7 หลา เสียงนกหวีดยาวจากสุรเชษฐ์ทองคำ ตรงนี้ยิงครับยิง2จังหวะ3จังหวะลูกนี้ไม่พ้นเพราะผู้รักษาประตูก็คว้าไว้ได้ วางมาให้เพื่อนแต่ว่า ก็ยังติดอยู่ยังได้อยู่จังหวะที่2เบอร์5ย้อนคืนหลังมาเซ็นเตอร์แบ็กหมายเลข3ฟูลแบ็กหมายเลข5กระแทกบอลแล้วริมเส้นมาครับเบอร์25โหไม่ผ่าน ไปทำฟาวเขาอีกครับมาเสียการครอบครองเขาไปทำฟาว ตัวเล็กกว่าแต่ทางบอลดีกว่านะครับ ฟรีคิกบอลยาวๆ ผู้รักษาประตูครับรูปร่างบึกเลยนะครับ ดับฝุ่นไปได้นะครับขอบคุณ รถดับเพลิงของเทศบาลตำบลพรานกระต่ายครั้งหนึ่ง เป็นไงคุณครูทั้งหลายหมากฮอสไปดูหมากฮอสมาแล้วไปกินข้าวมา
มีใครบ้างที่วันนี้มีใครบ้าง
สิงห์สยามหมายเลข10โซโล่เข้ากลางครับจ่ายบอลออกมาไม่ จ่ายเผื่อไปนิดหนึ่ง ทำบอลไปได้ดีแล้วนะครับเบอร์10แต่ว่าจ่ายเสีย แต่ก็ยังไม่เสียหายนะครับ อยู่ในแดนของฝ่าย 99 on Tour ครับ เล่นทุ่มสั้นๆให้เพื่อนโอ้โหเสียของครับเสีย ลึกทุ่มด้วย วันเสาร์วันอาทิตย์ เราก็มา ร่วมกิจกรรมครับช่วงปิดภาคฤดูร้อน เด็กๆได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมปิดภาคเรียนนี้ มาแข่งขันฟุตบอลแข่งขันกีฬากันนะครับต้องขอบคุณ นายกอานนท์อภิชาติตรากูลนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลพรานกระต่ายที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ มีทางฟุตบอล7คนรุ่นอายุไม่เกิน11ปีไม่เกิน17ปีการแข่งขันหมากฮอสแล้วก็ ยิงหนังกระติกหนังสติ๊กไม่ใช่หนังกระติกแต่ภาษาพูดไปแล้วก็หนังกระติก แต่จริงแล้วหนังสติ๊กเป็นการรวมกันระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ หนังก็คือหนังภาษาไทย stick มันเป็นภาษาแปลว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ stick stick แปลว่าแท่งหรือแปลว่าท่อน เป็น corner ของทีม99 on Tour เปิดแรงมาครับแหมนะครับทางด้านตัวไกลนั้นทำท่าตั้งท่าจะ half volley อยู่แล้ว แบตจะหมดแล้วเนี่ย พอมือไปกดบลูทูธ มือไปกดเปิดบลูทูธมัน แบตหายว่าไปเลยเหลือ นิดเดียว เหลือ 17%
ทีสามหมดแล้วครับทีสาม แล้วไปตัดสินสนามไหนมาบ้างเนี่ย
เสียงนกหวีดเป็นเอกลักษณ์ต้องครูแจ็คนะครับ
อย่างสมมติถ้าลายเขาให้
ฟรีคิกของนายที่นายออนทัวร์ มองยาวเปิดยาวเลยอ้ามา สกัดไม่ดีครับ เสียลูกทุ่ม เสื้อสีแดงนี่สิงห์สยามครับ
สิงห์สยามนี่มาจาก
แหมไอ้เวร มึงทำบอกว่าโพสต์สบายไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะให้มึงไป
ไม่ได้เขียน ไม่ได้มีข้อมูลครับว่าสิงห์สยามจากไหน แต่นายที่นายออนทัวร์นี่เขาวงเล็บมาด้วยของขลุง
สิงห์สยามขึ้นมาแตะบอลยาววิ่งแข่งกันครับระยะ30 เมตร ถามบอลจิ้มบอลออกหลังออกไปเองนะครับสำหรับสิงห์สยามหมายเลข12 โอ้ยทำไมเอาตัวนี้นะครับ ไม่มีจังหวะที่จะ เปิดบอล เพื่อหาจังหวะ ยิงประตูก็ยังไม่มีครับทั้งสองทีม
ก็รวมตั้งแต่เช้าไง
เกมยังโต้กันไปโต้กันมาแล้วก็ ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกัน แดนกลาง
12
กลับไปบ้านเย็นนี้ก็ ดู ถ่ายทอดสดฟุตบอลกันโอ้โหมีโอกาสครั้งแรกนะครับของ สิงห์สยามนะครับ สิงห์สยามหมายเลข12นี่ ธนพัฒน์ คุณมั่นนะครับธนพัฒน์คุณมั่นเบอร์12ยิงแต่ไปติดเซฟของผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูก็หมายเลข12ชื่ออะไรวะเนี่ยประตูเบอร์อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ
แค่วัดเขียนสกอร์ให้หน่อยสกอร์
ไม่รู้ โอกาสยิงครั้งแรกเซฟครั้งแรกนะครับสวยๆยิงสวยๆเซฟสวยๆ โอ้ลูกนี้ เปิดหน้าเท้ามากไปครับ แปรข้ามคานโด่ง ไม่ได้ลุ้นเอารองเท้าปลิว ยิงลูกโทษกันไปคู่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ เอารอบ8ทีมสุดท้ายโอ้โห ยืนตั้งท่าเกร็งคอล้อมมงเลยครับแต่ลูกนี้คงจะตั้งใจมากไปนะตั้งใจมากไปหน่อย แต่ก็อย่างว่าน้องบอลมันพุ่งมาเร็วแรงด้วยนะครับ นี่จะยิงไปเลย เราไปถามผู้ตัดสินตรงนู้นเลยนะตรงนู้นเลย
ครับ ด้านนี้เลยครับ
มีโอกาส ทีมละครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าสิงห์สยามได้ลุ้นกว่าลูกโมงเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ลุ้นครับแต่ว่าโมง เช็ดมากไป
ตัวจริงไม่เป็นไร แล้วก็ตอนที่ว่าเช็ครายชื่อให้คนที่ไม่
ได้ลูกเตะมุม
ตัดไว้
99 ออนทัวร์
ก็อันนี้ก็เอาไปเขียนชื่อส่งใบรายชื่อได้12คนอันนี้หมายเลขเบอร์ข้างหน้า เลขบัตร ไม่ได้ครับ เลขบัตรประชาชนนะ
ฝีเท้าใกล้เคียงกันครับ ชั้นเชิงทักษะรู้ทันกัน เหมือนเคยเจอกันมาก่อน ไม่มีจังหวะแรกไม่มีผมย้อนคืนหลังมา ได้บอลทางขวานายที่นายออนทัวร์ ได้ corner อีกแล้ว ย้อนกลับมาเซ็นเตอร์แบ็ก กลับไปให้คนเดิม ยังได้อยู่ หยอดมาฮาเปเล่โอ้โหไม่คว่ำเท้า ยิงใต้บอลครับเราไม่คว่ำมันไม่คว่ำนะครับมันเลยโด่งเชิดออกไป ไกลเลยโด่งเยอะเลย สมัยก่อนสนามนี้ก็ใช้แข่ง ฟุตบอลพรานกระต่ายครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ก็มานั่งดูสนามนี่แหละฟุตบอลพรานกระต่ายครับ
จัดได้หลายปีไหมถึง10 ปีไหม
ผมดูฟุตบอลพรานกระต่ายครับตั้งแต่ผมอยู่ป.3 ป.4 อ่ะพ.ศ. 2516 17 18ด้วยนะ มีบอลแล้วมีพรานกระต่ายครับแล้วอะ ทีมที่มีชื่อเสียงโด่งดังตอนนั้นก็คือทีมฐานันดรผมจำได้นะ ทีมฐานันดรของ ก็คือทีมพรานกระต่ายชุดใหญ่นี่นะครับฐานันดร ฐานันดรก็คือ เป็นชื่อรถสองแถวของ นาจะเด็ดมาลัย ชื่อรถฐานันดรแล้วก็อีกทีมนึงคือทีมพลานพิทักษ์ พลานพิทักษ์นี่ไม่ใช่ทีมพลานพิทักษ์รุ่นปัจจุบันของพอเลิกไทยนะ พลานพิทักษ์ก็คือทีมพรานกระต่ายรุ่นเก่านี่แหละพลานพิทักษ์ ตอนหลังๆก็เปลี่ยนชื่อสปอนเซอร์มั่งเป็นสว่างหินอ่อนครับบ้าง
เด็ก
วิสารศักดิ์ครับบ้าง แล้วแต่สปอนเซอร์ ที่จัดเขาก็ใช้ชื่อสปอนเซอร์ อย่าง 0-0 ครับ รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ฟุตบอล7คนต้านยาเสพติดของเทศบาลตำบลพลางกระต่าย ประจำปีงบประมาณ 2566 ทีมงาน ผู้ตัดสินก็จะ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน ทุกทัวร์นาเมนต์เราก็ต้องเจอกัน จะเป็นสุรเชษฐ์ทองคำไพฑูรย์ไพโรจน์ ณัฐพลอาจหาร
สกอร์เท่าไหร่
สงกรานต์อินคำ
สกอร์ 0-0
ใช่ไหมเกม
0-0
แล้วก็เจมส์วัฒนา นามสกุลอะไรมุกดานะ น้ำไม่กินแล้วน้ำมันน้ำเก่าแล้ว
อะไรพวกดาไว้
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์มุกดา ไหนก่อนก็คิดอยากจะเอาดี